เป็นได้ตัวแต่ละกุ้ง
กุ้งกาบเนาะ โอ้ย
บู๊ยครับผม ยกขึ้นมาดูสิ
นาน
โอ้ยครับผม
เอา หลังนี้ โอ
โอ้ยครับผมรัง้นี้
กุ้งกาบโอ
เอ้า เอาไปยัง้ไม่ก่อน
ปลากั้ง ปลา
เฮ้ย
ตัวกุ้งอุ้ยพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พบกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะ ลงน้ำห้วยน้ำฮ่องคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมพาพี่มาน้องพาน้องมายามมุงคือเก่าเนาะ
จ้า ลำห้วยละเมิด ในเขตป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
แม่นครับผมหลังจากที่พ่อกองมาใส่ไว้ตอนค่ำๆเมื่อวานนี่ครับ
แม่นจ้ะ
ใส่ทั้งเบิดก็ยี่สิบหลังเนาะ
จ้า ไป ไปลุ้นไปชมนำกันจ้ะ สิได้สิหมานบ่เนาะ
ครับผมเริ่มจากหลังแรกแห่งม่านเฮานี่แหละอยู่ทางหลังหมองเปิดคลิปนี่แหละครับผม อ่ะไปลุ้นใกล้ๆกันผม อ่ะมาลุ้นกันหลังแรกครับผม วันนี้มาพอกันในเสาร์ของวันศุกร์เด้อครับผมวันศุกร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ เสาร์ก็เสาร์ประมาณเจ็ดโมงนะเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะ มื้อนี้มาสวยกว่าทุกมื้อเนาะ
มาสวยทุกมื้อครับผมพอดีส่งนักเรียนแล้วจังได้มาเป็นได้หลังแรก
อู้
เอ้ามีปลาครับผม
<laughs> ปลาหยังปลากังเนาะ
ทั้งปลาทั้งกุ้ง
ปลากังกับปลาซิวเขา
มามาเอามาใกล้ๆพี่มา กุ้งฝอยบ่แม่กอง
แม่น เป็นกุ้งฝอยเพิ่นบ่ทันลง
วันนี้ มาหอดบ้านน้องเมฆครับผม หลังจากนี้เมื่อวานเราหากินไก่บ้านก็ ก็ถือว่ามันพอได้กินอยู่เนาะ
ต่อแม่นจ้ะ
วันนี้ มาทางเก่าครับผม ลำหอยลำหอง เก่าแต่ว่าก็พอได้ใส่หมองเก่าปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิมีบางหลังอยู่ครับที่ไปใส่แถวๆเก่า นะ
โอ้กุ้งฝอย
โอ้ยตัวงามอยู่กุ้ง
กุ้งฝอยล้วนเลย
นี่
ตัดต่อก็ได้
น้ำ น้ำก็บกลงแห้งแล้วเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะ
ลุ้นกันต่อเลยครับผม ยังนะกับปูบ่นั่น
อุ้ยปู
<laughs>
โอ
โอ้
้
ปลาบ่แม่กอง
แม่น ปลากุ้งปู
อ่าครบสูตรครับผม
ครบ <laughs> ปลากังน้อยกับ ปลาปลาซิวเขา
มันเป็นพระลานเนาะแดดส่องแน่ ยังแนมเห็นกุ้งกามอยู่แม่น
เพิ่นบ่ทันลงติล่ะพ่อ
ขาดแล้ว
โอ้กุ้งตัวบักใหญ่ ปลาก็ได้หลายเนาะ อืม
อู้ตัวนี้ เป็นไงหลังนี่
เห็นตัวเพิ่นอยู่พ่อก้อง
ตัวอะไร
กุ้ง
บ่
กุ้งกะโอ
เอ้า เอาปลายังไม่กล่อง
้ ปลากั้ง
โอ้ตัวงามอยู่เด้นี่
แม่น สงสัยเพิ่น มีตัวหนึ่งเนาะปลากั้งเนาะ
นี่กุ้งกามเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ ปลากระเดิดตัวหนึ่งเพิ่นเขาโดนเนาะ เพิ่นตาย
ปูใหญ่บ่ล่ะ
ปูหิน
น่าก็ยังตัวใหญ่เติบอยู่
ใส่ ปูใหญ่
แกะออกมึง
เป็นจั่งใด ครบสูตร
น้ำมันขอนลงก็เริ่มมีปลาก็เริ่มรวม
นี่ปลากะ
ปูใหญ่ยังวะ
ปูใหญ่อีหลี
กุ้งก็ตัวงามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ตับเต่าก็มี แดดส่องอะเด้
บ่เห็นตัว ก็กำลังนี่บ่จมเนาะ
ยก ยกขึ้นเบิ่ง
โอ
นั่นดี
้
<laughs> บ่เห็นจังไดเอ้าปูใหญ่ก็มีอีกบ่เนี่ย
บ่เห็นตัวแม่นจ้ะ
อ่าหลังนี้ทั้งกุ้งทั้งปลาครบเสร็จ ซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นขอนลงมันก็
เหยื่อเบิดเลย
ก็เริ่มเริ่มจะหาง่ายเลย พี่น้องเราก็หากินคู่มื้อคือกัน
แม่นจ้ะเปลี่ยน
ถึกซ้ำนี่ก็ถือว่า
เปลี่ยนกันหาเนาะ
โอเคแล้ว
โอ้
โอ้
ปกดีขนาด
<laughs>
ได้หลังนี้
ยกขึ้นดูสิ
มีอะไรไหม
อันนี้กุ้ง
<laughs> กุ้งฝอยเนาะ
แม่นตื่มกันไปครับผม มาลุ้นกันต่อเลยครับผมหลังนี้ น้ำก็รู้สึกว่าสิบกลงแห้งขนาดเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะ
นี่เพิ่นขึ้นมาเต้นอยู่ทางหลังเหมือนกุ้ง
นะกุ้งฝอย
ส่วนมากเป็นกุ้งฝอยเนาะมื้อนี้เนาะ
กัน จ้ะ
ตื่มกันไปอีกครับผม ต่อเลยครับผม
อืมเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดโอ้ ตักเต่า
จะได้เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็มีฮอยพี่น้องเพิ่นใส่อยู่
จ้ะ โอ้
อ้าวหลังนี่
ปลากั้งเพิ่นนอกเนาะเพิ่นเขา เพิ่นเขาโดนเนาะพ่อของเนาะ
แม่นเขาแต่ตอนใส่มาจัก
แม่เขาเต็มเมื่อคืน แม่
กุ้งกุ้งกามนะปูใหญ่เนาะเนี่ยแม่นบ่
จ้าแม่น
ปูหินก็มีนะ
กุ้งกามกุ้งฝอย
เอาลงมาเบิดนั่นปลากัง
เพิ่นติดเนาะ
อันนี้ เพิ่นเข้าโดนมาจากเข้าตั้งแต่
เขาโดนจ้ะ
หัวค่ำ
แม่น
ใส่ห่างกันแน่ครับวันนี้
ปลาเต่าตัวหนึ่ง อืม
เอากุ้งตัวใหญ่อยู่เด้
จ้า กุ้งฝอยกุ้งฝอย
กามเนาะ
บ่ค่อยเข้าหลายเนาะมื้อนี้
แม่น
หรือว่าบ่ทันจบบ่พ่อกอง
เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นคุณน่ะตัวใหญ่อยู่เด้
จ้ะ
เช้านี้ไก่กันแน่ครับพี่น้องสามหลังเลย
เป็นจั่งใด หลังนี้ โอ
อู้ครับผมห้ลังนี้
กุ้งเนาะ
กุ้งกาม
ได้ปูตัวหนึ่ง
ปูปูตัวหนึ่ง
เหยื่อหยังในหลัง
อ้าวสีคือๆอยู่นี่นะแม่กองสั้นลงมาเบิดนี่ ถึง อ่าก็มีหลังมานหลัง ถือหลังบ่ถือเนาะ
จ้ะ มีเท่าพร้อมเลยนี่
คือเขาไปหยังน่ะเขาไปกินอาหารเขาไปกินเหยื่อ
กินอาหารคือกัน โห อุ้ยเขาก็งามอยู่เด้อจ้ะ
โอ้
เขียวงามขนาดเนาะ
ลาบ
หลับ โอ้ย
อือถึงเถอะ
กุ้งก็พอกุ้งเท่ากับพอเท่าเขาก็ เออโอ้
นี่ยัง
ย อันนี้เพิ่นหนีบนี่ติละนี่
โอ้เพิ่งอีกหมู่
มันตัวใหญ่จ้ะ มันมีกะ
ทางไหน ต่อกันเลยครับผม
เป็นตัวกุ้งอยู่ตัว
จักตัว
สี่หาหกนี่ปะก็
หกตัว ไหนยกขึ้นมาดูสิ
งาน
โอ้ยครับผม
เอ้า
มีหยังอะ
เป็นเกาะเป็นเกาะ อุ้ย
ปลา
ตัวใหญ่ ปวด ลงอยู่บด
หลังนี้มันกลางหมดเลยนี่มา กุ้งกามปะ
จ้า กุ้งกะแต่กะ บ่บ่หลายเนาะ
อ่าตื่นมาสะสมไปเรื่อยนะ
มีแต่ตัวงามๆพ
โอ้ยูตัวงามอยู่นี่
น ปลาซิวเขาก็มี
<laughs> เป็นไดลังนี่ มีไหม
กุ้ง
โอ้กุ้งมีหลายตัวอยู่เนาะ
จ้ะ
ตื่นกันไปครับผม ลุ้นกันต่อเลย ก็เว้นกันได้บ่หลายมื้อเนาะ
จ้ะ
ก็ถือบ่ปานใด นี่บ่ล่ะอ๋อก็ยังมีอยู่ไหมก็
นี่ กุ้ง
แนมบ่เห็น <laughs>
กุ้งเพิ่นมีแน่อยู่
ส่วนมากก็จะเป็นกุ้งกามมาทางพี่กุ้งฝอยก็เป็นตัวใหญ่แน่เนาะ
จ้ะ ล้างมาหน่อยเติมกันจ้ะ
ตื่นไปเรื่อยๆแล้ว เป็นไดลังนี่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
มาสวยแป๊บเดียวแปดโมงกว่า <laughs> มีไหม
กุ้งฝอยเขาก็
ใส่ลงมาทางหลุมนี่บ่ปานใดเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็มี ที่พ่อกองไปใส่ไว้ในบวกอยู่สี่ห้าหลังอยู่จังซี่ เคยใส่
เป็นจั่งใดคือบ่เห็น อ่า
นี่ปลา
ปลากับกุ้งฝอยจ้ะ
เป็นปลาขาวบ่
แม่น
ปลาซิวเขาเพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
จ้ะ
ปลาขาวหลายตัวอยู่ตัวละหลัง อ่ะมาลุ้นกันต่อครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าก่อน
มีไหม เป็นลายตัวตัวละกุ้ง
กุ้งกะเนาะ โอ้ยหลังนี่
บุ้ยครับผม
<laughs> ปูกะใหญ่ <laughs> กุ้งกะใหญ่จ้ะพี่น้อง
มาเอา เอามาให้พี่น้องมือไกลๆเด้อ
จ้า
ขึ้นมาฟังสิ หลังนี้สุดยอดครับผม
พี่น้อง โอ้ยได้เฮแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งพุ่นโอ้ย
กุ้งกระตัวงามปูกระตัวใหญ่ครับผม
จ้าพูนโอ้ยหมานหมานหลังนี้ <laughs> บ่ได้ บ่ได้เฮเนาะกล่อง
แม่น
<laughs> ว่างั้น เพิ่นบ่ค่อยเข้าเพิ่นเข้าหลาย
เอ้ยอันโตนเลย ปูเป็นตัวใหญ่ ช่วงนี้ปูเพิ่นก็สิเข้าหูเนาะเพิ่นสิหาขุดหูอยู่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าน้ำเพิ่นเริ่มขอนลง หาเบิ่งตัวกุ้งครับพี่น้อง
ปาด
เฮ้ย
ตัวกุ้งอุ้ยพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
งามครับเป็นกุ้งกล้ามกุ้งหอยเนาะ
ต้องเอา จ้ะ เอาเพิ่นออกก่อน
นี่ปูก็เด็ดๆ
เอ้ย <laughs> โอ้โหโซ่กามถาแล้วพ่อก็
<laughs> ระวังนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่หาลังครับพี่น้องเหลือแต่ที่พ่อกองเอาไปใส่ไว้ในโบก เอาไปรุ่นครับผม อยู่ในโบกนี่สิมีกุ้งบ่ ไปกันครับผม มาเริ่มกันที่ลังแรกครับผม เหลือหาลังสุดท้ายเด้อบัดนี้ <laughs> ในโบก
ใช่ หลังแรกในโบแม่นบ่
เหลือที่อยู่ในโบก
เป็นจังไดเป็นจังได
แดดก็ส่องเลยเนาะ
จ้ะแดดแห้งแล้ว โอ
น่าเห็น้ว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเห็นว่ากุ้งกามตัวใหญ่นะ
จ้า
คือมีเท่าไหมก็
เอาคน
เอ้าลูกชาย
นำเนาะ
นอนน้ำละ
แดดมันหอน แดดแห้งหลายเป็นหอน
แปดโมงกว่าเลยดิตอนนี้ มันเป็นกุ้งหินแถวนี้กุ้งกามเนาะ
จ้ะ โอ
มีเท่าโอ้ยกุ้งตัวกุ้งไหม
้ อืมหลังนี้ลายเติบเนาะ
แม่น
แต่ตัวงามจ้ะ
อ่าถ่ายอยู่
อุ้ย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 
รุ่น เป็นไงลังนี่ <laughs>
โอ้ย
ใส่แต่ในโบกหินอย่างเดียวครับวันนี้
ตัว อุ้ยปูหน่อยเพิ่นอยู่ถึงนี่
ขาดเลยแล้วเนาะ
น่าจะ เป็นจังได้
อ้าวเต้นอยู่
ฮะ
โอ้ยครับผม
โอ้ย
มีทั้งกุ้งทั้ง ปลาโคกัง
ตะโคกัง ตัวนี้เพิ่น มัดซิเลยบ่
หอยปลากองหอย เพราะว่า ข้างใต้เพิ่นบ่ถึงฝืนยานเพิ่นบ่เข้า
อืม
ก็เลยลองหอย กุ้งตัวใหญ่ๆ
โอ้เพิ่นออกทางลัดซะเนาะ จ้ะ
โอ้โหโดดดงเลย
โดดเขาเลย
แดดคักพี่น้องวันนี้
ตกจริง
แปดโมง แปดโมงกว่าแดดขนาด
เพิ่นอยู่ข้างล่างนี่แน่ดอกกล่องก็เลยแดดแฮะ
อยู่พระลานเนาะ มีบ่โอ้มีแต่เต่า
ตับเต่า <laughs> ตับเต่าเพิ่นก็ห้อยเขาจ้ะ
อ้าว หลายเติบอยู่
ตับเต่าห่วยหลายสองสามสี่ ห้าหกคุณมาจ้ะกล่อง
น้องใบใหม่คือมีเนี่ย
ใช่ โอ้
ไปครับ
แม่
โอ้ยกับปูมันอยู่กามขาอย่างเดียวไหม
ขาดบ่ได้เลยนะ
เป็นใจลังใส่เอียงๆเลย
เพิ่นลงบ่ได้บ่
แม่นบวกเพิ่นหน่อย แต่ว่าสาดไฟเบิ่งเห็นตากุ้งก็เลยลองใส่มัน
เป็นจั่งใด
น่า
เด
บ่ผิดหวังครับผม
้ <laughs> ตัวใหญ่จังนะเนาะ
ในโบกหินนี่ตัวงามอยู่แล้วล่ะ
เสียงนกเสียงกาเนาะ เห็นปูแล้วตัวหนึ่ง
มาลุ้นกันลังสุดท้ายครับพี่น้อง ลังที่ยี่สิบของเราเนาะ
จ้า
มีตัวไหม
โอ
อันน้ี้
เอ้าปากกังเพิ่นคือขาด
ขาดบ่
ปูหนีบบ่
โอ้ย
ปูหนีบเพิ่นจ้ะ
สมพอ ขาดใหญ่อยู่บ่
บ่ปลากังเพิ่นอันขาดเครื่อง บ่แม่นมุงขาดเด้
โอ้ นึกว่ามุงขาด ปูหนีบมั้ง
ปูหนีบเพิ่นจ้ะ
อ่าลังแรกนี่สุดยอดอยู่นี่ตัวงาม
หลังสุดท้าย
โอ้ลังสุดท้าย
โอ้ยพอกอง
หัวพิษ
เฮ
นี่มันตัวกุ้งค้รับผม
ย งามๆเนาะ
แม่น
เอากล่องเอาเพิ่นออกก่อน ปูหนีบเพิ่น
ปูหินเนาะ
จ้า
ครับ ตอนนี้เราก็ยามมุงครบยี่สิบลังเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับอันนี้ ก็สิได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับผมก็ไปเติบละ ก่อนกลับบ้านก็ไปสรุปผลงานกันเลยครับผมไปสรุปผลงานในแม่กล่องครับว่าเราสิโชคสิมานยังไง ไปกันครับ
มาเบิ่งความหมานกันเลยจ้า วันนี้ใส่หมุงปลาเนาะหมุงปลาหมุงกุ้งจ้ะพี่น้อง
ครับหมูกุ้งเฮา
ความหมานของเราโอ้ยเครื่องกระติกเนาะพ่อกองเนาะ
กุ้งตัวงามๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ใส่บิ๊ก
แม่กล่อง แม่กล่องเพิ่นโจกลงบ่ได้เด้อครับพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นพร้อมบวกตลอด
<laughs> เพิ่นเพิ่นโซ่ถ่าแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เฮาก็ถือว่าหมานได้มื้อนี้เนาะพ่อกองเนาะเพราะว่าได้เครื่องกระติกอยู่จ้ะพี่น้องกุ้งโตงามๆ
แม่นครับผม กุ้งตัวงามๆใหญ่ๆเนาะ
ปูหินปูตามจ้ะพี่น้องปลาปลาก็ได้จ้ะปลากั่งก็ได้จ้ะปลาซิวเขาปลานี่ตื่มกันเนาะ
แม่น
จ้า ได้หลายสุดก็สิเป็นกุ้งจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ารอลุ้นว่าแม่กองกับพ่อกองจะพาหากินในรูปแบบใดพิกัดใดเนาะ จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ พ่อกองกับแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ คอมเมนต์ให้กำลังใจ จาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณเด้อครับคุณแม่ เอฟ ซี ครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปนึงครับผมสำหรับคลิปประจำวันที่ยี่สิบสาม วันศุกร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง พอไว้สำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ